ครับก็สวัสดีครับเด็กๆม ห้า ทุกคนนะครับอ่าก็พบกันเช่นเคยนะกับคณิตศาสตร์พื้นฐานของเรานะครับอ่าล่าสุดนะครูก็ได้เฉลยแบบฝึกทักษะที่ สองจุดสี่ ไป จำนวน แปด ข้อด้วยกันนะครับ ทีนี้อีก สอง ข้อก็ฝากให้เรียนไปทำเองนะฮะครู ไม่มีเวลาเฉลยให้นะครับ ทีนี้ วันนี้นักเรียนวันนี้ก็เป็นเนื้อหาที่ต่อจากคราวที่แล้วนะครับ เราเรียนเรื่องลำดับเลขคณิตไปแล้วใช่ไหม อ่า เราเรียนเรื่องลำดับเลขคณิตนะครับ ซึ่งเราก็ได้รู้ความหมายรู้ ส่วนประกอบว่าลำดับเลขคณิตนั้น สามารถ เพิ่มขึ้นหรือลดลงครั้งละเท่าๆกัน ก็คือ เอาพจน์หลังลบด้วยพจน์หน้านะครับ เอาพจน์หลังลบด้วยพจน์หน้าแล้วมันก็จะมีค่าคงที่นะครับ ซึ่งค่าคงที่นั้นเราก็เรียกมันว่าอัตราค่าผลต่างร่วมเรียนผลต่างร่วมนะ ทีนี้วันนี้นะวันนี้ก็เป็นเนื้อหาเรื่องต่อไปนะครับ ให้นักเรียนดูลำดับที่ครูเขียนมานะครับสี่ลำดับ ที่หน้าจอตอนนี้นะครับอาจจะไม่มีในชีตนักเรียนนะ เรามา พิจารณาพร้อมกันแล้วก็นักเรียนอาจจะยังไม่ต้องจดนะครับอ่านะ ครูให้นักเรียนพิจารณาลำดับสี่ลำดับที่ครูเขียนนะครับ นักเรียนสังเกตดูว่าลำดับที่ครูเขียนลำดับแรกเนี่ยนะครับ เอ หนึ่ง เป็นสองใช่ไหม เอ สอง เป็นสี่ เอ สาม เป็นแปด เอ สี่ เป็นสิบหก ถ้าเราเอาพจน์หลังลบด้วยพจน์หน้าเหมือนเดิม ลองเอาสี่ลบด้วยสองได้เท่าไหร่ครับ ได้สอง แต่ถ้าเราเอาแปดลบด้วยสี่ได้เท่าไหร่นักเรียน ได้สี่เท่ากันไหม เท่ากันไหมครับ อ่าไม่เท่ากันใช่ไหมไม่เท่ากัน ทีนี้ไอการที่มันไม่เท่ากันเนี่ยก็แสดงว่าอย่างแรกแน่นอน มันก็จะไม่ใช่ลำดับเลขคณิตที่เราเรียนมานะครับ มันจะไม่ใช่ลำดับเลขคณิต นี้ถามว่าเอ๊ะมันมันจะเรียกว่าลำดับอะไรนักเรียน เอ๊ะมัน เป็นการเพิ่มขึ้นแบบยังไงนะฮะเราเราลองดูความสัมพันธ์ของระหว่างพจน์นะ จาก เอ หนึ่ง ไป เอ สอง เนี่ยจะสังเกตเห็นว่าเอ๊ะจากสองไปสี่ ตอนนี้จากสองไปสี่เนี่ยอาจจะมองไม่ออก เพราะว่าหนึ่งจากสองไปสี่เนี่ยอาจจะบวกสองก็ได้ หรือไม่ก็คูณสองก็ได้นะครับ ทีนี้ลองดูจากสี่ไปแปด จากสี่ ซึ่งเป็น เอ สอง เนี่ยไปเป็น เอ สาม ก็คือแปด A จากสี่ไปแปดมันคูณสองใช่ไหม อ่าจากสี่ไปแปดเนี่ยมันคูณสอง มันคูณด้วยสองถูกไหมครับ เอจากแปดไปสิบหกก็คูณด้วยอะไรนักเรียน อ่าคูณด้วยสองเช่นเดียวกัน แล้วจากสองไปสี่คูณด้วยเท่าไหร่ คูณด้วยสองใช่ไหม อ่าคูณด้วยสองเช่นเดียวกัน แบบนี้แสดงว่าพจน์ต่อไปเดาได้ไหมว่ามันคือเลขอะไรเรียน ก็คือคูณสองไปเรื่อยๆใช่ไหมครับ ฉะนั้นพจน์ต่อไปก็ควรจะเป็น เท่าไหร่ สามสิบสอง เท่าไหร่ครับ หกสิบสี่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ไปเรื่อยๆ ถูกไหม ทีนี้ จากพจน์ที่หนึ่งไปเป็นพจน์ที่สองก็คือมันคูณด้วยสองถูกไหมมันคูณด้วยสองเอาละ ทีนี้ถ้าเราเอาพจน์ที่สองก็คือ เอ สอง เนี่ยนะหารด้วย เอ หนึ่ง ได้เท่าไหร่เรียนเราเอาสี่หารด้วยสองได้เท่าไหร่ ได้สองถูกไหมครับถ้าเราเอา เอ สาม เอ สาม หารด้วย เอ สอง เอ สาม ก็คือแปดหารด้วย เอ สอง ก็คือสี่ได้เท่าไหร่ ได้สองเท่ากันไหม เท่ากันอ่าเท่ากันแสดงว่าเอาพจน์หลังหารด้วยพจน์หน้าแล้วทำไมครับมีค่าทำไม มีค่าเท่ากันอ่ามีค่าเท่ากันนี่นะอันนี้คือ ลำดับ ลำดับแรกนะเอาละลองมาดูลำดับข้อที่สองบ้างลำดับข้อที่สองนะ จากหนึ่งไปเป็นสามก็คูณด้วยสาม คูณด้วยสามจากสามไปเป็นเก้าก็คูณด้วยเท่าไหร่ คูณด้วยสาม ถูกไหมครับจากเก้าไปเป็นยี่สิบเจ็ด เก้า สามเป็นเท่าไหร่ครับ เป็นยี่สิบเจ็ดถูกไหม อ่าแสดงว่าลำดับในข้อสองเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นโดยการคูณสาม สามเท่าไปเรื่อยๆเช่นเดียวกันเวลาเราเอา เอ สอง เอ สอง หารด้วย เอ หนึ่ง ก็คือเอาสามหารด้วยหนึ่งก็ได้สาม เราเอา เอ สาม หารด้วย เอ สอง เอ สาม ก็คือเก้าหารด้วยสามก็ได้เท่าไหร่เรียน ได้สาม เราเอา เอ สี่ ก็คือ ยี่สิบเจ็ด หารด้วย เอ สาม ก็คือเก้าก็ได้เท่าไหร่ได้สามเท่ากันไหม เท่ากันถูกไหมครับเท่ากันแสดงว่าเอาพจน์หลังหารด้วยพจน์หน้าก็มีค่าเท่ากันนะมีค่าเท่ากันเช่นเดียวกันลำดับในข้อสามแบบนี้นักเรียนตอบได้ไหมตอบครูได้ไหมว่าถ้าเราเอาพจน์หลังหารด้วยพจน์หน้าแล้วจะได้มีจะได้ค่าเท่าไหร่ อ่าเอาแปดหารด้วยลบสี่ได้อะไรครับ ได้ลบสอง เอาลบสิบหกหารด้วยแปดก็ได้ลบสองเช่นเดียวกัน มีค่าเท่ากันใช่ไหมครับ อ่าลองมาดูอีกลำดับหนึ่งบ้างลำดับที่เป็นเศษส่วนอาจจะมองยากนิดนึงนะฮะลองเอา เอ สอง ก็คือหนึ่งส่วนเก้าหารด้วย เอ หนึ่ง ก็คือหนึ่งส่วนสามเศษส่วนแบบนี้เราหารกันทำยังไง ตัวตั้งเหมือนเดิมเปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนจากหนึ่งส่วนสามเป็นสามส่วนหนึ่งตัดทอนกันได้ สาม หนึ่งเป็นสาม สาม สาม เก้าได้เศษหนึ่งส่วน สาม ถูกไหมครับ อ่าทีนี้ลองเอา เอ สาม หนึ่งส่วนยี่สิบเจ็ดหารด้วยหนึ่งส่วนเก้า ปรากฏว่าได้เป็นหนึ่งส่วนยี่สิบเจ็ดเปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วน จากหนึ่งส่วนเก้าเป็นเก้าส่วนหนึ่ง เก้าไปหารยี่สิบเจ็ดได้สามกลายเป็นหนึ่งส่วนสามเท่ากันไหม เท่ากันถูกไหมครับเท่ากัน นักเรียน ลำดับไหนที่มันเป็นลักษณะนี้ก็คือลำดับที่ เราเอาพจน์หลังหารด้วยพจน์หน้าแล้วเนี่ยมีค่าคงที่ที่เท่ากันเสมอ ลำดับที่เป็นแบบนี้เราเรียกมันว่าลำดับเลขาคณิต อ่าลำดับเลขาคณิต เรื่องที่ผ่านมาเราเรียกลำดับเลขคณิตลำดับนี้ ในเรื่องนี้เราเรียกมันว่าลำดับเลขาคณิต ภาษาอังกฤษก็คือ geometric sequence นะครับ ลำดับเลขาคณิตนะ จำไว้นะ ตอนนี้เรามีอีกเรื่องหนึ่งแล้วนะ ใช้การหารนะครับ ทีนี้ ค่าค่าคงที่ที่เกิดจากการหารเนี่ยที่มันคงที่ที่มันเท่ากันเนี่ยนะครับ เราเรียกตัวนี้ว่า อัตราส่วนร่วมเรียน คำว่าอัตราส่วนก็คือการหารกันนี่แหละนะฮะ อัตราส่วนร่วมนะครับ อัตราส่วนร่วมบางทีก็ถ้าภาษาอังกฤษทับศัพท์ก็เรียกว่า common ratio นะครับ อันนี้คือคำว่าอัตราส่วนร่วม ฉะนั้นเกิดเรื่องใหม่ขึ้นมาอีกเรื่องหนึ่งนะ ก็คือเรื่องของลำดับเลขาคณิต ซึ่งเราก็จะได้เรียนกันต่อไปนี้นะครับให้เราไปดูในชีตนะ ไปดูในชีตในหน้า ยี่สิบสอง ในชีตของเราหน้า ยี่สิบสอง นะครับ ในหน้านี้เอกสารแนะแนวทางที่ สามจุดหนึ่ง เราก็เขียนชื่อที่อยู่ลงไปนะฮะ เหมือนเดิมนะ ในตารางนี้ก็มีลำดับมาให้ นะครับ แล้วเขาก็ให้นักเรียนหาพจน์ที่สองหารด้วยพจน์ที่หนึ่ง เอา เอ สอง หารด้วย เอ หนึ่ง อันนี้ เอ สาม หารด้วย เอ สอง เอ สี่ หารด้วย เอ สาม นะ ก็เอามาหารกันนะครับ หารกันแล้วมันมันได้เท่ากันหรือไม่ ถ้าเท่ากันอย่างเช่นตัวข้อหนึ่งเนี่ยได้สองเท่ากันหมดเลย ได้สองเท่ากันหมดเลย เราก็เรียกว่าเรียกเลขสองว่าอัตราส่วนร่วม เราใช้ตัว R ลืมลืมบอกไปว่าเราใช้ตัว R แทนคำว่าอัตราส่วนร่วมนะครับ มันก็จะเป็นลำดับเลขาคณิต อ่าลองดูข้อสองซินักเรียนลองเอา เอ สอง ก็คือ สิบสอง หารด้วย เอ หนึ่ง ก็คือ สอง ได้เท่าไหร่ ได้อะไร ได้หก ถูกไหมโอเคให้เอา เอ สาม เอ สาม คือ เจ็ดสิบสอง หารด้วย สิบสอง ได้อะไรครับ สิบสอง ห้า เป็น หกสิบ สิบสอง หก เป็น เจ็ดสิบสอง อ่าได้หก อ่าลองเอา สี่ร้อยสามสิบสอง หารด้วย เจ็ดสิบสอง อ่าได้เท่าไหร่เนี่ย อ่าอันนี้เลขอาจจะเยอะ เราก็อาจจะเอาเรามองเห็นเลข เจ็ดสิบสอง กับเลข สี่สามสอง ตัวนี้แม่สามน่าจะหารได้ใช่ไหม ถ้าเราคิดง่ายๆ แม่สามหารได้ แม่หกหารได้ไหม อ่าแม่หกหารได้ไหม อ่าลองเอาแม่สามหารก่อนนะ สาม หนึ่ง เป็น สาม สาม สอง หก สาม สี่ สิบสอง สาม หนึ่ง เป็น สาม สาม สี่ สิบสอง สาม สี่ สิบสอง อ่าแม่หกหารได้อีกนะ หก สี่ ยี่สิบสี่ หก สอง สิบสอง เป็น หก สี่ ยี่สิบสี่ เอาสี่ไปหารยี่สิบสี่ได้เท่าไหร่ สี่อะไรได้ยี่สิบสี่ สี่ หก ยี่สิบสี่ เป็นไง ได้หกเท่ากัน ถูกไหมครับ ได้หกเท่ากัน เอาละ เราก็เรียกอัตราส่วนร่วมว่า อ่าเป็นมีค่าเป็นหกนะครับ ทีนี้ไอ้ตรงนี้คืออะไร พจน์ที่ n หารด้วยพจน์ n ลบหนึ่งก็อันนี้คือพจน์ที่ อ่าอันนี้คือพจน์ที่ n อันนี้คือ an อ่า เอ เอ็น อันนี้คือ เอ เอ็น ลบหนึ่ง เอ เอ็น ลบหนึ่งเนี่ยมันก็จะอยู่ก่อนหน้า เอ เอ็น อยู่หนึ่งพจน์เรียนนะอยู่ติดกันเลยนะฮะฉะนั้นเราเอา เอ เอ็น ตั้งก็คือเอาสองคูณหกกำลัง n ลบหนึ่งหารด้วยสองคูณหกกำลัง n ลบสอง มันจะออกมาเป็นอะไรนะครับไอตัวนี้นักเรียนไม่ต้องไปคิดเยอะนะฐานเท่ากันหารกันเอากำลังมาลบกัน n ลบหนึ่งหารด้วย n ลบสองก็จะออกมาเป็นสองนี่แหละนะครับอ่าถ้าตรงนี้ใครงงก็มันจะกลายเป็นหกกำลัง n ลบหนึ่งหารกันเลขยกกำลังหารกันเอาเลขชี้กำลังมาลบกันใช่ไหมครับอ่าลบกันก็จะกลายเป็นลบ n ลบวงเล็บ n ลบสองใช่ไหมอ่าแล้วมันก็จะกลายเป็นอะไร n ลบ n ก็เป็นศูนย์ไปลบหนึ่งลบลบสองก็เป็นบวกหนึ่งซึ่งก็หกกำลังหนึ่งก็ได้หกถูกไหมครับอ่าได้หกอันนี้ครูเขียนผิดนะได้หกนะอ่าได้หกแบบนี้นะอ่าโอเคฉะนั้นถ้าเกิดสาม สามตัวนี้ถ้าเกิดสามตัวนี้มันเท่ากันไอ้ตัวนี้ก็จะตอบหกได้เลยนะครับจะตอบหกได้เลยนะเอาละก็มีข้อสามข้อสี่ข้อห้าข้อหกนะอ่าลองทำซิเรียนทำได้ไหมทำได้นะไม่ยากเรียนเอาแค่แค่เอาพจน์หลังหารด้วยพจน์หน้านะอ่าอันนี้ลองเอาสามหารด้วยหนึ่งได้เท่าไหร่ได้สามอันนี้เอาเก้าหารด้วยอะไรหารด้วยสามได้เท่าไหร่ได้สามแน่นอนเอายี่สิบเจ็ดหารด้วยเก้าก็ได้สามถูกไหมครับไอตัวนี้ก็เอาสามกำลัง n ลบหนึ่งหารด้วยสามกำลัง n ลบสองออกมาเป็นสามเช่นเดียวกันฉะนั้นอัตราส่วนร่วมก็คือสามนะโอเคไม่ยากเรียนฮะไม่ยากไม่ยากนะครับแค่เอาพจน์หลังหารด้วยพจน์หน้านะฮะอ่ะอันนี้ข้อสี่ เอ สองก็คือสิบหกหารด้วยแปดได้เท่าไหร่ได้สองแน่นอนอ่า เอ สามก็คือสามสิบสองหารด้วยสิบหกในเรื่องนี้เรียนต้องเก่งการคูณการหารนะอ่านะครับใครที่สูตรคูณยังไม่ค่อยคล่องนะครับกลับไปทบทวนตัวเองแล้วก็ไปฝึกนะครับรวมถึงการตัดทอนเศษส่วนด้วยนะอ่าต้องเอามาใช้นะครับต้องเอามาใช้ท่านตัวนี้ก็ได้สองเช่นกันอ่าต่อไปเอา เอ สี่ ก็คือหกสิบสี่หารด้วย เอ สาม ก็คือสามสิบสองก็เป็นสองเช่นเดียวกันนะฉะนั้นในรูปของ เอ เอ็น ก็คือได้เป็นแปดวงเล็บสองยกกำลัง n ลบหนึ่งหารด้วยแปดวงเล็บสองยกกำลัง n ลบสองอันนี้เวลาหารกันหารกันก็จะจะออกมาเป็นสองเช่นเดียวกันนะครับลองไปใช้กฎของเลขยกกำลังดูนะก็จะออกมาเป็นสองนี่แหละนะครับฉะนั้นเราก็จะเรียกอัตราส่วนร่วมว่าเป็นสองนะอ่ะฝากให้ทำข้อห้าข้อหกนะฝากทำข้อห้าข้อหกนะเอาละทีนี้ตรงสรุปลำดับเลขาคณิตคืออะไรเรามาดูในนี้ครับ ในหน้า ยี่สิบสาม นะฮะลำดับเรขาคณิตนะ เอาเราก็ จะไปดูนิยามดูนิยามก็คือความหมายของลำดับเรขาคณิตจากนิยามเลยนะฮะ อันนี้ครูพูดไปหมดแล้วนะฮะ a n บวกหนึ่งก็คือพจน์ถัดไปหารด้วย พจน์ ก่อนหน้าเนี่ยเราเรียกว่ามันมีค่าคงตัวนะครับซึ่งเราเรียกลำดับนี้ว่าลำดับเรขาคณิต geometric sequence นะครับ เอาละทีนี้ไปดูนิยามจริงๆนิยามคืออะไร ลำดับเรขาคณิต เนี่ยเรียนลำดับเรขาคณิต ก็คือลำดับซึ่งมีอัตราส่วนของพจน์ที่ n บวกหนึ่ง พจน์ที่ n บวกหนึ่งคือพจน์ถัดไปเรียน ต่อพจน์ที่ n นะก็คือหารด้วยพจน์ที่ n เนี่ยนะครับ มีค่าคงตัวที่เท่ากัน นะมีค่าคงตัวที่เท่ากันสำหรับจำนวนเต็มบวกนะ และเรียกค่าคงตัวที่เป็นอัตราส่วนนี้ว่าอัตราส่วนร่วม อัตราส่วนร่วม นะหรือก็คือภาษาอังกฤษก็คือ common ratio เราใช้ตัว r แทนนะครับเราใช้ตัว r แทนนะ เอาละ ก็ ไปดูใน หน้านี้ก่อนนักเรียนยังไม่ต้องไปทำอะไรทั้งสิ้นนะครับไปดูหน้ายี่สิบ ห้านะครับหน้ายี่สิบห้า อ่าเราก็เขียนชื่อที่อยู่ไปนะครับ หน้ายี่สิบห้าเนี่ยเขาก็ให้นักเรียนทำแล้วก็พิจารณาว่า ลำดับที่ให้มาแต่ละข้อนั้นเป็นลำดับเรขาคณิตหรือไม่เป็น นะถ้าหารกันแล้วถ้าเอาพจน์หลังหารด้วยพจน์หน้า หารกันแล้วมันไม่เท่ากัน มันก็จะไม่เป็นลำดับเรขาคณิต ถ้ามันหารแล้วมันเท่ากัน มันก็จะเป็นลำดับเรขาคณิตและมันก็จะมีอัตราส่วนร่วมแบบนี้ด้วย นะอ่ะลองเช็คนะอ่ะข้อสองข้อหนึ่งเขาบอกว่าข้อหนึ่งเขาบอกว่าเป็นลำดับเรขาคณิต อ่าก็จริงนะครับดูข้อสองที่ทำไมมันถึงไม่เป็นนะ ทำไมมันถึงไม่เป็นนักเรียนลองอ่าทดในเศษกระดาษนะครูทดในนี้เลยนะ ลองเอา เอ สอง อันนี้เครื่องหมายคอมมานะครับ เอ สอง ก็คือหกอ่าหกหารด้วย สามได้อะไร ได้สอง ลองเอาเก้าที่ เก้าหารด้วยหกได้อะไร หารลงตัวไหม อ่าไม่ลงตัวนะฮะไม่ลงตัวก็แม่สามหารนะสาม สาม เก้า สาม สอง หก อย่างนี้เท่ากันไหมเรียน ไม่เท่ากัน พอมันไม่เท่ากันมันก็จะไม่เป็นลำดับเรขาคณิต ก็จะไม่มีค่าอัตราส่วนร่วม r โอเคนะ อ่ะลองไปดูข้อสามบ้างนะ ข้อสามเอาสิบแปดก็คือ เอ สอง หารด้วย เอ หนึ่ง ก็คือสามได้อะไร สามอะไรได้สิบแปด สาม หก สิบแปด โอเค ต่อไปเอาหนึ่งร้อยแปด หารด้วยสิบแปด หนึ่งร้อยแปดหารด้วยสิบแปดได้อะไร เอ่อ อันนี้แม่สามหารได้ไหม อ่า สาม หก สิบแปด สาม สาม เก้า สาม หก สิบแปด ถูกไหม เอาหกไปหารสามสิบหก หก หนึ่งเป็นหก หกเท่าไหร่ได้สามสิบหก หก หก สามสิบหก เท่ากันไหม เท่ากัน อ่า เท่ากัน แสดงว่ามันก็จะเป็นลำดับเลขาคณิต แล้วก็มีอัตราส่วนร่วมก็คือหก โอเค ไม่ยาก ไม่ยากนะฮะ ลองเช็คดูได้แต่ละข้อเลยนะ อ่า ข้อสี่ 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 ลองเอาพจน์หลังหารด้วยพจน์หน้า เอา สิบสอง ส่วนห้า เอ่อ สิบสอง ส่วนห้า มันก็ไม่ลงตัวอยู่แล้วนะ อ่ะ เราก็ได้แบบนี้นะฮะ สิบสอง หารด้วยห้า ก็ได้ สิบสอง ส่วนห้า นี่แหละ ต่อไปเอา สิบเก้า หารด้วย สิบสอง อืม สิบเก้า หารด้วย สิบสอง ก็หารไม่ลงตัว นักเรียนว่าเท่ากันไหม สอง สองตัวนี้เท่ากันหรือไม่ เท่ากันไหม ไม่รู้นะ ลองไปกดเครื่องคิดเลขดูไม่รู้นะว่าเท่ากันหรือไม่ ทีนี้จากความรู้เรื่องเศษส่วน ถ้าเราอยากรู้ว่า เศษส่วนสองเศษส่วนสองตัวเนี่ยเท่ากันหรือไม่เราทำไงฮะ เราก็จะมีหลายวิธีด้วยกัน วิธีแรกคือทำส่วนให้เท่ากัน ถูกไหมครับ ทำส่วนให้เท่ากัน แล้วก็ไปเปรียบเทียบตัวเศษ ถูกไหม เปรียบเทียบตัวเศษ วิธีที่สองเราก็จะใช้การคูณไขว้จำได้ไหม ใช้การคูณไขว้อ่ะอย่าง สิบสองคูณสิบสอง ก็เป็น หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ อย่างเงี้ย แล้วก็ สิบเก้าคูณห้า เป็นเท่าไหร่ เก้า ห้า สี่สิบห้า ยังไงก็ลงท้ายด้วยห้า ถูกไหมครับ ยังไงก็ไม่มีทางเท่ากันใช่ไหม แล้วข้อนี้ก็จะไม่เป็นอ่าไม่เป็นลำดับเลขาคณิตนะครับ ไม่มีอัตราส่วนร่วม โอเคไหม อ่า ก็เช็คได้แล้วนะครับ อ่า ไปดูข้อห้าสิ ข้อห้า เอาพจน์หลัง พจน์หลังก็คือสี่หารด้วยหนึ่ง ได้สี่แน่นอน เอาสิบหกหารด้วยสี่ได้อะไร ได้สี่อีก เอาหกสิบสี่หารด้วยสิบหกก็ได้สี่เช่นเดียวกัน ถูกไหม สิบหก สี่เป็นหกสิบสี่ ลักษณะนี้มันก็จะเป็นลำดับเลขาคณิต ซึ่งมีอัตราส่วนร่วมก็คือสี่นะ เป็นแบบนี้นะ อ่ะ ก็ให้เรียนทำข้อหก เจ็ด แปด เก้า สิบ อ่ะ ครูให้ทำ ครูทำให้ดู สี่ห้า ข้อแล้วนะ อ่ะ ที่เหลือก็ลองไปทำดูนะครับ อ่ะ ฝากไปทำ ข้อสองใหญ่ ข้อสองใหญ่ก็จะมีให้สิบข้อเช่นเดียวกัน สิบข้อนี้เนื่องจากว่าเราได้เรียนเรื่องของลำดับเลขคณิตไปแล้วนะครับ ฉะนั้น สิบ ข้อนี้ก็จะให้เช็คว่ามันเป็นลำดับเลขคณิต หรือเป็นลำดับเลขาคณิต ถ้ามันเป็นลำดับเลขคณิต มันก็จะมีค่า d ก็คือผลต่างร่วม แต่ถ้ามันไม่ใช่ลำดับเลขคณิต แต่มันเป็นลำดับเลขาคณิต มันก็จะมีค่า r ก็คืออัตราส่วนร่วม หรือบางลำดับไม่เป็นทั้งสองอันเลย ก็จะติ๊กในช่องนี้ นะครับ ซึ่งข้อหนึ่งเนี่ยนักเรียนจะเห็นว่าข้อหนึ่งถ้าเราเอาพจน์หลังลบด้วยพจน์หน้า นะเอาพจน์หลังลบด้วยพจน์หน้าอันนี้ก็ได้ แปดลบหกก็ได้สอง เอาสิบลบแปดก็ได้สอง อย่างนี้เอาลบกันลบพจน์หลังลบด้วยพจน์หน้ามีค่าคงที่แสดงว่ามันก็เป็นลำดับเลขคณิต นะครับเป็นลำดับเลขคณิต ก็จะมีค่าดีก็คือสอง แบบนี้นะ อ่าอย่างเช่นข้อสองมองแล้วข้อสองลบกันไม่เท่ากันแน่นอนไม่เท่ากันแน่นอนเอาสิบแปดลบด้วยหกเนี่ยมันได้สิบสองแต่เอาห้าสิบสี่ลบสิบแปดโอ้โห ไม่ใช่สองแน่นอนไม่ไม่ใช่สิบสองแน่นอนนะฮะทีนี้ก็ลองเอามาหารกันดู เอาสิบแปดหารด้วยหก ได้เท่าไหร่ ได้สาม ถูกไหม อ่าหก สามสิบแปด ต่อไปก็เอาห้าสิบสี่หารด้วยสิบแปดมันได้สามจริงไหม สิบแปดคูณสามลองสิสิบแปดคูณสาม แปด สาม ยี่สิบสี่ แปด สาม หนึ่งเป็นสาม แปด สี่เป็นห้าได้ห้าสิบสี่ เอ้ยได้ได้สามได้สามเท่ากันจริง อ่าได้สามเท่ากันอย่างนี้ก็เท่ากันพอเท่ากันปุ๊บก็จะกลายเป็นลำดับเลขาคณิตซึ่งอัตราส่วนร่วม r ก็คือสาม นะครับ อ่า เป็นแบบนี้ไปดูอย่างข้อสาม ข้อสามถ้าเราลองเช็คลำดับเลขคณิตก่อนซิเอามาลบกันเอาเก้าลบออกหนึ่งเอาเก้าลบออกหนึ่งเหลือแปด เอายี่สิบห้าลบออกเก้าเหลือเท่าไหร่ อ่าเหลือสิบหกถูกไหมครับไม่เท่ากันแน่นอน ลบกันไม่เท่ากันก็ไม่ใช่ลำดับเลขคณิต อ่าไปเช็คเลขาซิ เลขาคณิตนะเอาเก้าหารด้วยหนึ่ง ลำดับเลขาเราก็เอามาหารกันนะครับเอาเก้าหารด้วยหนึ่งก็เป็นเก้าแต่เอายี่สิบห้าหารด้วยเก้า เอมันหารไม่ลงตัวมันหารไม่ลงตัวมันก็ไม่มีโอกาสที่จะเป็นเก้าได้เลย ฉะนั้นก็ไม่เท่ากัน พอเป็นแบบนี้ลำดับเลขคณิตก็ไม่ใช่ลำดับเลขาคณิตก็ไม่ใช่มันก็จะบอกว่าไม่เป็นทั้งสองลำดับ นะไม่เป็นทั้งสองลำดับ โอเคนะครับ อันข้อนี้ก็เลยตอบว่าไม่เป็นทั้งสองลำดับ นะอีกสักข้ออีกสักข้ออีกสักข้อนะข้อสี่นะ ข้อสี่ มองแบบนี้ เอาสิบหกลบออกสองเป็นสิบสี่เอาสามสิบหกลบออกสิบหกได้ยี่สิบยังไงก็ไม่ใช่เลขคณิตแน่นอนไม่ใช่เลขคณิตนะอ่าไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่เลขคณิตทีนี้ใช่เลขาไหมก็ลองเอาสิบหก หารด้วยสอง ได้อะไร ได้แปด เอาสามสิบหก หารด้วย สิบหก อันนี้แม่สองอาจจะหารได้ สอง สิบแปดใช่ไหม อ่าสอง แปด สิบหก อ่าได้แบบนี้ นะสิบแปดส่วนแปด ทีนี้สองหารอีกก็สอง เก้า สิบแปด สอง สี่ แปดไม่เท่ากัน เห็นไหมไม่เท่ากันนะฉะนั้นข้อนี้ข้อสี่เนี่ยก็จะไม่เป็นทั้งสองอย่าง ไม่เป็นทั้งสองลำดับ นะครับ อ่า อ่าไปดูข้อห้าบ้างข้อห้าก็ห้าเอา อะไรอ่ะพจน์หลังลบด้วยพจน์หน้าพจน์หลังก็คือลบห้าลบด้วยห้าถูกไหมลบด้วยพจน์หน้าพจน์หลังนี่นะ ลบด้วยพจน์หน้านี่นะ ลบห้าลบห้าเป็นลบสิบใช่ไหม อ่าเป็นลบสิบ แล้วลองเอาคู่นี้อ่าเอาห้าลบด้วยลบห้าได้อะไรเรียน ได้สิบใช่ป่ะ สิบกับลบสิบเท่ากันไหม ไม่เท่ากัน พอไม่เท่ากันปุ๊บก็แสดงว่ามันไม่ใช่เลขคณิตแน่นอนนะไม่ใช่ลำดับเลขคณิตแน่นอน อ่าทีนี้มันเป็นเลขาคณิตไหม อ่าเอาพจน์หลังสิลบห้าหารด้วยห้าได้ลบหนึ่งใช่ไหม อ่าเอาคู่นี้นะ แล้วเอาห้าหารด้วยลบห้าก็ได้ลบหนึ่งเช่นเดียวกันอ่าเท่ากันนี่ เท่ากันเท่ากันก็เข้าแบบฟอร์มของเราเลยฉะนั้นมันก็จะเป็นลำดับเลขาคณิต ซึ่งมีค่า r ก็คือลบหนึ่ง นะครับก็คือค่า r ก็คือลบหนึ่ง นะเป็นแบบนี้นะครับเป็นแบบนี้ เอาละ ก็ฝากให้พวกเราไปทำข้อหก เจ็ด แปด เก้า สิบ ไม่ยากนะครับไม่ยาก ง่ายๆนะเช็คลำดับเลขคณิตก็คือเอาพจน์หลังลบด้วยพจน์หน้าเช็คลำดับเลขาคณิตก็คือเอาพจน์หลังหารด้วยพจน์หน้า มันจะเป็นอันไหนก็ตอบอันนั้นนะครับนี่คือข้อสองใหญ่ เอาละข้อสองใหญ่ก็เป็นแบบนี้ เอาทีนี้ไปดูหน้ายี่สิบหก อ่าหน้ายี่สิบหก นะเราก็เขียนชื่อที่อยู่ไปนะ อ่าหน้ายี่สิบหกเนี่ยก็จะมีข้อหนึ่งข้อหนึ่งใหญ่เนี่ยเขาบอกว่า ให้เรา จงหาลำดับเลขาคณิตในแต่ละข้อต่อไปนี้เมื่อกำหนดพจน์แรกก็คือ เอ หนึ่ง แล้วก็อัตราส่วนร่วม R ก็ไม่ยากเรียน พอเขาให้ เอ หนึ่ง มามันก็ง่ายแล้วเรียนฉะนั้น เอ สอง ก็เกิดจากเอา เอ หนึ่ง คูณ R ใช่ไหมครับอ่ามันก็คือจะเพิ่มขึ้นโดยการเอา R คูณไปเรื่อยๆนี่คือลำดับเลขาคณิตฉะนั้นข้อนี้ข้อหนึ่งก็เป็นแบบนี้นะ อ่า เอ หนึ่ง อันนี้คือ เอ หนึ่ง เอ สอง ก็เกิดจากเอา R นี่แหละเรียนไปคูณกับ เอ หนึ่ง นะครับสามคูณหนึ่งเป็นสามก็ได้แบบนี้ ต่อไปพจน์ที่สามก็เอาสามเนี่ยไปคูณ พจน์ที่สอง สาม สามก็เป็นเก้า ต่อไปก็เอาสามเนี่ยไปคูณเก้าต่อไปอีกก็กลายเป็นเก้า สามเป็นยี่สิบเจ็ด เป็นแบบนี้ นะครับ อ่าฉะนั้นข้อสองก็ทำได้แล้วนักเรียนก็เอา เอ หนึ่ง มาก่อนสอง เสร็จแล้วพจน์ต่อไปก็เอาสองไปคูณห้า สองคูณห้าเป็น อ่าเก่งมากเป็นสิบ ต่อไปก็เอาสองไปคูณสิบครับสอง สิบก็เป็น ยี่สิบ อ่าขออภัย อ่าขออภัยนะเรียนก็เอาสิบเอาห้าไปคูณใช่ไหมต้องเอาอัตราส่วนร่วมไปคูณห้าคูณสิบก็เป็นห้าสิบ อ่าเสร็จแล้วก็เอาห้าไปคูณห้าสิบเป็นเท่าไหร่เรียนห้า ห้าเป็นยี่สิบห้า เนี่ยก็เป็นแบบนี้ นะก็คือเอาค่า r ไปคูณเรื่อยๆนะฮะเอาละฉะนั้นข้อหนึ่งก็ฝากให้ไปทำข้อสาม สี่ ห้า หก นะเยอะไปไหม นะไม่เยอะนะ ไม่เยอะไม่เยอะใครใจดีใครว่างทำข้อสองใหญ่ ทำข้อสองใหญ่ด้วยนะครับให้หา อะไรอ่ะ โอ้อันนี้ง่ายนักเรียนให้หาสามพจน์ถัดไปก็เอาก็เอาค่า r ไปคูณเรื่อยๆนะฮะเอาค่า r ไปคูณเรื่อยๆมันก็จะออกมาเป็นสามพจน์ถัดไปซึ่งไม่ยากนะอันนี้เราก็ใส่ไปนะ a เอ หนึ่ง ก็คือพจน์แรกก็สอง ห้า หนึ่ง สาม หก สิบสี่เห็นไหมพจน์แรกอ่าพจน์แรกใส่ไป ใส่ไปแบบนี้ อ่า อัตราส่วนร่วม ก็ไม่ยากหาจากอะไรหาจากพจน์หลังหารด้วยพจน์หน้าอันนี้เลยก็เอาหกหารด้วยสองซะได้อะไร อ่าได้สาม อ่าซึ่งเท่ากันอยู่แล้วถูกไหมครับเพราะว่าเขาบอกว่าเป็นลำดับเรขาคณิตอันตัวนี้ก็ได้สาม อันนี้ก็เอาอะไรลบสิบหารด้วยห้าได้ลบ สองก็ใส่ลบสองไป นะก็ไม่ยากทีนี้หาสามพจน์ถัดไปนักเรียนก็เอาค่า r เนี่ยไปคูณพจน์สุดท้ายที่เขาให้มาสิบแปดคูณสามก็เป็น เท่าไหร่ สิบแปดคูณสามก็เป็นห้าสิบสี่ พจน์ต่อไปก็เอาสามไปคูณห้าสิบสี่อ่าห้าสิบสี่คูณสาม สาม สี่ สิบสอง สาม ห้า สิบห้า สิบหกอ่าก็หนึ่งร้อยหกสิบสอง พจน์ต่อไปก็เอาหนึ่งร้อยหกสิบสองคูณอีกสามครับ สาม สอง หก สาม หก สิบแปด สาม หนึ่งเป็นสามเป็นสี่ก็เป็นสี่ร้อยแปดสิบหกก็ได้แล้ว นะฝากให้เรียนทำข้อสาม สี่ ห้า หก โอเค วันนี้นะก็คงจะไม่ฝากเยอะกว่านี้แล้วนะครับ ก็สู้ๆนักเรียนนะวันคือจริงๆแล้ววิชาพื้นฐานเราเนี่ยมันมีแค่ อาทิตย์ละแค่สองคาบนะครับฉะนั้นในช่วงที่เหลือเนี่ยเราก็จะ ต้องมาทำแบบฝึกหัดจริงๆแล้วมันไม่ยากเรียนนะเรียนก็ไปไปทำทำแป๊บเดียวถ้าเราจะทำจริงอ่ะทำแค่น่าจะชั่วโมงเดียวก็น่าจะเสร็จนะพวกนี้นะ อ่าดูดูเหมือนเยอะแต่ไม่เยอะนะครับเพราะมันง่ายเรียนเพราะมันง่ายนะครับอ่ายังไงก็ฝาก นะฝากให้เราลองไปเช็คลองเราลองไปทำดูนะครับสงสัยอะไรก็ลองย้อนกลับดูวิดีโอที่ครูสอนหรือไม่เข้าใจยังไงก็แชทมาถามได้ หรือถ้าจะถามกับคุณครูที่สอนนักเรียนก็ได้นะครับโอเคก็เป็นกำลังใจให้พวกเราสู้ๆนะครับทำการบ้านแล้วก็ทบทวนบทเรียนอย่างต่อเนื่องนะเราก็จะได้มีความรู้ความเข้าใจเพิ่มมากขึ้นนะครับอย่าลืมว่าถ้าเราเรียนอย่างเข้าใจแล้วเนี่ย มันก็จะตกผลึกนะเราก็จะมีความรู้แล้วสามารถทำโจทย์ที่ยากๆมากยิ่งขึ้นต่อไปนะครับอ่าก็ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับทุก